ว่า13
นะครับ ก็ถือว่าปีนี้นะครับ เป็น ปีทองของชาวนาจริงๆนะครับ
แพง
ชาวนาปรังนะครับ เพราะว่า ข้าวก็ได้ราคาดีครับกิโลละ13 บาทถึง14 บาทครับแล้วก็ข้าวฟางอีก นะครับก้อนละ15 บาทนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
นี่มันแพงแต่ข้าวดำนี่แต่ข้าว
ข้าวดำอ๋อข้าวหอมนิล
เออเนี่ยแพงเนี่ย
ก็ ครับ
ข้าวนั้นราคา9 บาท8 บาทข้าว
อื ม
นาเรานี่ก็
ครับครับ
เม็ดขาวนะ
โอ้ข้าว มะลิก็10 บาทอีก10 บาทก็โอเคแล้ว นะครับก็ที่ว่า13 บาทคือข้าวหอมนิลนะครับ
แพงกว่าเขา
ในข้าวหอมนิลก็คือพวก
ครับ
คนที่รักสุขภาพเนาะเราก็ไปกิน
เขาไป
นะครับ
ซื้อไปนั่นขายต่อ
พูดง่ายๆครับปีนี้พูดง่ายๆครับปีนี้คือปีทองของชาวนานาปรังนะครับ ได้สองเด้งนะครับก็คือข้าวราคาแพงครับกิโลละ13 บาทครับข้าวหอมนิล นะครับ และแถมได้ข้าวฟางอีกครับก้อนละ15 บาทนะครับ แต่ความทุกข์ตกดูกับ คนเลี้ยงวัวนะครับ ก็ว่าต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นครับคือค่าฟางนะครับ ก็ตกนาปีก็ตกไปดูที่30 บาทเนาะตาเนาะ แต่ว่านาปรังก็เพิ่มอีกนะครับปีประมาณ15 บาทนะครับก็ไปดูที่45 บาทต่อก้อนนะครับ 45 บาทถึง50 บาทต่อก้อนครับก็คือ ส่วนที่มาก็คือค่าฟางนะครับ
เขาตัดไปขายต่ออีกคนละ40มั้งเขาเอาไปขายต่ออีก
นะครับ ในนะครับ นี่นะครับ
นะปรังนะฟาง
ครับ นี่นะครับ ผมไปคุยกับคุณตาแล้วครับรายละเอียดของเรื่องฟาง นะครับ วันนี้ก็บังเอิญขี่รถมาเห็นนะครับเจ้าของ นาครับที่ว่าผมจองไว้ตั้งแต่ ปีก่อนนู่นนะครับเรื่องฟางครับ ถ้าหากผมไม่จองไว้คงจะไม่ได้ฟาง นาปรังนะครับเพราะว่า ขนาดหลานแท้ๆของเจ้าของ ยังไม่ได้เลยครับกลับโดนด่าอีก
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออ
นาดวน
โดนด่าแหละ ก็โดนด่านะเนาะ
<laughs> โดนด่า
ว่าพี่น้องแท้ๆไม่ให้ให้คนอื่นนี่ด่าตะยวดจนวันนั้นนะ <laughs> ไปบ้านนั่นนะบ้าน
<laughs>
กระสังนะ
มากระสัง
แต่เอ้เขาพูดก่อนเขาก็ให้เขาเลยเองไม่ทำไมไม่พูด
ไม่พูดก่อน <laughs> นะครับ
ก่อน
และตาด้วนต่อไปปีนี้ฟางถึงแพงไง
ไอ้ฟางหน้าปรังขาอัวมันกินดีว่า
อ๋อบอกกินดี
เขาฟางหน้าปี มันจริง แพง เขาหาเนาะ นาปีไม่ค่อยกินมันแข็งอันนี้มัน
แข็งอ่อน
อ่อนดีมันหอมด้วยนะพวก
อื ม
ฟางอย่างนี้นะ
ครับครับครับ
มันขึ้น
แล้วก็บังเอิญว่าน้ำท่วมด้วยเนาะปีก่อนเนาะ
นั่นแหละน้ำท่วมด้วยนั่นแหละ
ครับครับ
บางทีก็นาปีเขาเอาไม่ทันใช่ไหมฝนตกถูกก็แล้ว
น้ำ ครับฝนตก
อันไม่ได้นะมัน ขึ้นเชื้อราเชื้ออะไรนะ
อาจไม่ได้
อืม
อ๋อก็คือแกว่านาปีนะครับไอ้นาปีมันจะแข็ง ในต้นปลูกต้นสโหนปลูกต้นหญ้าเยอะมันแข็งวัวเลยไม่ค่อยกิน
อืมนั่นแหละ มันสูง
ครับแถมก็ฝนตกด้วยครับแล้วก็ชื้นแล้วก็เชื้อร
เชื้อรามันจับแล้ววัวไม่ค่อยกิน
นะครับ ไม่ค่อยกินนะครับไม่ค่อยอร่อย
นั่นแหละ
นะครับแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญคือ น้ำท่วมเนี่ยแหละครับ
อืม
เวลารถเขาเกี่ยวก็ตีทั้งดิน
นั่นแหละ
ทั้งโคลนนะครับก็เลยกลิ่น
มันโคลนมานะมันติดทั้งโคลนอะไรมานะ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกษตรกร ส่วนมากเขาขายไม่ออก
อืม
ขายไม่ออกเพราะว่าได้ฮ้อยก็ ไม่ซื้อ คนขายก็ขายไม่ได้นำราคาก็ไม่ขายนะครับ
บางทีรถเกียร์ก็เหยียบบางทีก็เหยียบมีแต่โคลนมีแต่อะไรติด
เหยียบ อืมก็เลยทำให้
นะข้าวนาปีนะ
ข้าว ไอ้ฟางนาปรังก็เลยดีดตัวสูงขึ้นนะครับ
อืม
เมื่อก่อนปีก่อนนู้นก็แค่ก้อน5 บาทมั้งถึงไหม
เออมันนั่นแหละ
<laughs> ปีนี้ก้อนขึ้นตั้ง3 เท่านะครับจาก5 บาทเป็น15 บาทครับ นี่
ค่าอัดห่างอีก
นี่เฉพาะแค่ค่าฟางเฉยๆครับ
<laughs>
ค่าอัดนี่มัน ตายตัวแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคุยกันได้เพราะค่าอัดมัน
เอ อ
แต่ว่าเรื่องฟางไอ้ค่าฟางเนี่ยเราก็คุยกันได้ แต่ว่าเขาก็
นั่นแหละ
แบบนางว่าเนี่ยเนาะว่า เมื่อก่อนก็เอาแบบเหมือนเขาแต่ไหนครับก็เดี๋ยวไอ้ราคาก็ตีกันเนาะ ไอ้พวกก็เป็นคนซื้อพวกก็เข้าใจอยู่
อืม
ครับครับ นะครับก็ได้ทำให้ราคาแพงขึ้นนะครับ แต่ใครที่ไม่มีฟังอ่ะรับรองได้เลยว่า ตายลูกเดียวนะครับรับรองได้เลย
<laughs> เนี่ย ปีนาปีทวนเขาฉีดแต่ยาเอา
เอาที่ยาด้วย
ฉีดแต่ยานาปีนะตามคันนาเขา เกี่ยวยาไม่ได้เลยกลัวมันเขาฉีด
อืมใช่
พวกยาพวกอะไรนะ
ครับครับอ๋อแต่ว่าตอน นาปีก็เขาก็ฉีด
พวก
ดักฆ่าหญ้าด้วยนะครับแล้วก็ทุกวันนี้นะครับผมเอาผมไปกันเลยว่า
กาหญ้าพวก
ที่ใครที่มันนะครับ
อืม
ของใครของมันนะครับ
อืม
เพราะว่าเจ้านี้ก็มีวัวเจ้าหนึ่งก็มีวัว
เออนั่นแหละ
ไม่สามารถที่จะ ตัดหญ้าของใครได้นะครับ
เขาห่วง
ของห่วงครับเพราะห่วงวัวตัวเอง
ที่เขาเกี่ยวไม่ได้
ครับ
นอกจากคนที่ไม่มีวัวเขาจะให้เกี่ยวเอา
ครับครับครับ นี่แหละก็เหตุผลว่าทำไมฟางถึงแพงครับ แล้วก็ สุดยอดเลยนี่นะครับ